สวัสดีครับ เรามารายงานตัวอยู่ที่ร้านอาหารอร่อยอร่อยอีกร้านหนึ่งอร่อยของโออิชินี่แหละ เรามากินกันว่าวาซาบิ วาซาบิถ้าใส่ทั้งก้อนเลยเนี่ยลงไปแล้วกินกับปูอัดเนี่ย มันจะซีดแค่ไหน มาดูกันว่าวาซาบิที่นี่ซีดไหมใส่ไปแล้วทั้งก้อนนะ เอาแล้วนะ เอาเลยนะ จุ่มให้ชุ่มๆจุ่มให้ชุ่มๆมือไม้สั่นนึกสภาพ อือหือ อือหือ
พอแล้วขอให้ขอให้
น้ำตา น้ำตาเล็ด น้ำตาเล็ด สุดยอดใช้ได้จริง ว่าแล้ว เพื่อพิสูจน์ความสะใจความสะดิดของเรา อีกรอบ เอานี้เอาชุ่มๆเลยนะ กล้องดูชุ่มไหมชุ่มไหม มิดอ่ะมิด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 อ่ามิดมิดเลยนะมิดมิดเลย แต่นึกสภาพว่าน้ำซอสแค่นี้ใส่วาซาบิทั้งก้อน เรียกรถพยาบาลให้ด้วยนะ
เนี่ยอยากลองมั่งอยากลองมั่งอยากลองมั่งอยากอยากจะลองชิมดูมั่งค่ะเขาบอกว่าวาซาบิที่นี่แบบจี๊ดมากเผ็ดมาก
นี่
จะลองชิมดูนะคะ
จุ่มให้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
จะลองชิมดู
โอ้โห
ว่ามันจะเข้มข้นแค่ไหน
นี่ผมเป็นเด็กเสิร์ฟของอีดอดูเลย
เจ้มจน เจ้มจนแค่ไหนมาพร้อมนะอ่ากล้องพร้อมนะไปแล้วนะ
จะพร้อมดีไหมเนี่ย
ไม่มีตัดต่อ
อืม
ไม่มีแสดงแทน อย่าฝืนอย่าฝืน
เออ เขาบอกผักก็ไม่มีให้ให้วาซาบิกับปูอัดล้วนๆฟินมากร้องไห้เลย สุดยอดอะสุดยอดสุดยอด
บ๊ายบาย สวัสดีปีใหม่ครับยังไงก็บ้านเรานะครับ
มาผมนะลูก
ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนของรายการซอกแซกไทยแลนด์นะครับหรือผมอาจารย์โมทนาปีหน้าผมกลับมาดูดวงให้คุณผู้ชมได้เต็มตัวนะครับก็เดี๋ยวพบกันปีหน้าปีนี้สวัสดีปีใหม่ครับบ้านเราบ๊ายบายกันหน่อยเร็วคุณมาเร็วบ๊ายบายหน่อยเร็ว สวัสดีครับ
บายสวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับ